สวัสดีครับพบกับซีรีส์ทีวีนะครับผมซีโร่วันนี้ผมมาอยู่PatandPooh เวอร์ชัน1.72 นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Crystal Quest นะฮะ มันคือเกมคล้ายๆ Super Craft Bros Butter เอ้ย Super Craft Butter ที่สกายเล่นสกายเดอะคิดไอซ์เล่นนะ เย่ก็คือภารกิจนี้คือให้เก็บแต้มนะฮะ ทางขวามือไหมฮะ ที่มีเวลาอยู่ สีเขียวคือผม สีส้มคือเพื่อนผมนะฮะ ก็ฮะ เกมนี้ สามารถได้คะแนนจากการฆ่าแล้ว Emerald Drop นะฮะ เก็บแล้วจะได้คะแนนเพิ่ม แล้วก็หรือจะเก็บตามที่ของหล่นตามพื้นหรือจะเก็บจากนี่ก็ได้ครับ แต่ถ้าเราตายเราจะลดคริสตัลนะฮะ วันนี้ผมมาสอนรูปแบบการเล่นนะ อย่างที่รู้ครับมันโดดได้สองครั้ง แต่ผมเป็น Ranger มันให้โอกาสโดดได้สามโดดได้สามครั้งอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวเราโอกาสก่อน นี่ไงฮะเห็นไหมเมื่อกี้มันจะโดดได้สามครั้งเนี่ยโดดได้สี่ ปกติโดดได้แค่นี้ไหมฮะ หุยอย่าเห็นไหมฮะ โดดได้เสา นี่คือหนึ่งนี่คือหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมนับก่อนหนึ่ง หนึ่งสอง บางครั้งมันได้สามเนี่ยสาม ซึ่งผมจะส่วนมากผมจะค่อนข้างชนะบ่อยเพราะผมถ้าเล่นด่านผมจะค่อนข้างชนะบ่อยเพราะผมมีคะแนนพอผมมีคะแนนผมจะโดดขึ้นต้นไม้พอมีคนมาผมก็จะดีดทิ้ง ค่อนข้างชนะบ่อย แต่ก็ไม่บ่อยมากฮะแพ้ก็มี แพ้ประจำ วันนี้ผมมาสอนกติกาการเล่นนะฮะ ถ้าจะเปลี่ยนสายระหว่างเล่นนะฮะ ให้กด CQ class เนี่ยฮะ อันนี้ M class อันนี้ของ VIP นี่ VIP นี่ก็ VIP ที่ผมเป็นผมคือเป็น VIP นะ ผมเป็น VIP เพราะผมรู้กิจกรรมเอา ก็วันนี้ผมจะมาสู้กับทำไมผมสีเขียวทำไมคะแนนผมมีน้อยยังอะ เฮ้ย เออจะฆ่าสีส้ม ติดไปซะ สีส้มตายแล้ว ตายซะ เรียบร้อยครับหนึ่งรายที่สอง ไม่เป็นไรเนี่ย บอกเลยฮะ ผมจะซื้อไมค์ใหม่แล้วล่ะ หูฟังเริ่มใช้งานไม่ได้แล้ว บอกเลย คนที่ชื่อเอ็มเบอร์ห้าสีส้มนะฮะ คือเพื่อนผมเองเขาชื่อคอฟ คอฟฟี่นี่เขาชื่อคอฟฟี่ผมเรียกเขาว่าคอฟ จะเข้าไปแจมไหม นี่ดีดไปเลย เอ็มเบอร์ไอ้คิส คุณไม่รู้ใช่ไหมครับ ตามคุณอยู่นะ แย่งเหรอ แย่งเหรอ ตีไปไอ้เลย ลงไป เก็บคะแนนผมนำอยู่ กำลังนำอยู่ เมื่อกี้อะไร นี่ครับ นี่คือของ blooper มันจะ random ให้คนใดคนหนึ่งมองไม่เห็น เดี๋ยวผมเก็บของได้แต่ผมจะโชว์ให้ดู รู้ไหมฮะ อะไรโกงสุดในนี้ สายอะไรโกงสุด สายนี้ครับ TNT มันมียา instant damage อะ64 ก็ปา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 ตายตายตาย มี TNT ยิงธนูแล้วเป็น TNT มันขี้โกงมากเลย นี่คือ TNT ครับ คลิกขวามันจะระวังระเบิด มันจะระเบิด มันจะทำงานตรงตัวเรา จะบอกว่าเซิร์ฟหลุดอะ เอาไม่หลุดไม่หลุด เนี่ยฮะ ดู เห็นไหมฮะ มันจะทำงานตรงตัวเรา ส่วนยา instant เนี่ยฮะ crystal shard เมื่อกี้ไหม พอเก็บแล้วมันจะหายแล้วคะแนนเราจะเพิ่มนะ ทางขวามือ ส่วนยา instant damage instant health ก็คือเหมือนเดิม ก็เพิ่มเลือด ไม่มีอะไรมาก ส่วนถ้าเก็บหัวคนได้ฮะ กดเลย จะลดหัวใจสองอัน มันจะ random เอาว่าจะให้ใครติดสถานะ Wither แล้วก็ Darkness นะฮะ มันจะมีของที่แหลมที่สุดในนี้ด้วย มันจะเป็นที่ จะเป็นอะไร จะเป็น hoe ที่ขุดที่ใช้ปลูกอะขุดแล้วใช้ปลูก ผมเรียกว่าอะไรว่าจอบ ผมเรียกว่าจอบแล้วกันนะ นั่นคือจอบ มันเป็น railgun ยิงนัดเดียวตาย ยิงเป็นเส้นตรงฮะ เวลาเจอมันจะเป็นสองอันนะฮะ โอเค ต้องชาร์จไม่ทันเนี่ย โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ก็ถ่ายมา 5 ทีแล้วนะฮะ ผมก็มาอธิบายการเล่นเฉยๆนะครับ โอเคครับ Zero TV จบเพียงครับ ขอบคุณครับ